ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับเรามาพบเจอกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับพี่ชอบองค์ไหนพี่ทักมาครับโทรมาครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หก แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยครับพี่ดูกันองค์แรกก่อนเลยพี่เนาะนี่ครับพี่มีหลวงปู่โตครับพี่นี่ครับ นี่ครับพี่เอาเจ็ดร้อยบาทพี่พร้อมกล่องเลยพี่หลวงปู่โตครับ ปีสองหนึ่งครับพี่ นี่ครับ พระสังฆจารย์หลวงปู่โต นี่สวยๆเลยครับพี่ นี่ครับ สวยงามมากครับพี่ นี่ครับเอาเจ็ดร้อยบาทเลยพี่จ๋า เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ นี่ครับ สวยงามมากเลยจ้ะพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าพระสังกัจจายหลวงปู่โตครับพี่ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ นี่ครับ นี่พระวัดปากน้ำรุ่นสามครับพี่ นี่ครับ พระวัดปากน้ำรุ่นสามนะครับสวยงามมากครับพี่ เป็นน้ำผงน้ำมันนะพี่นะ นี่ครับ เนื้อยุ่ยๆแบบนี้เลยพี่นี่ครับเอาหกร้อยนะพี่นะ หกร้อยครับ พระสมเด็จวัดปากน้ำครับรุ่นสามก็มีพร้อมกล่องเลยพี่นี่ครับเปิดเหมาบ้านเขามาได้นะเขาเป็นคนวัดเก่าครับพี่ นี่ครับ ได้มาก็เหมา นี่สวยงามมากครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับเอาหกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหกร้อยจ้าหกร้อยบาทนะพี่นะ นี่ครับ พระพุทธชินราช วัดสุทัศน์พิมพ์แต่งครับอินโดจีนนะพี่นี่ครับ สวยงามมากครับพี่นี่ครับ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านี่ครับพี่เอาเก้าร้อยบาทพี่ วัดสุทัศน์นะพี่นะดอกพิกุลนี่โอ้นี่ครับอินโดจีนนะพี่พุทธชินราชอินโดจีนครับพี่นี่ครับ ได้มาแบบนี้พร้อมตลับเลยพี่สวยงามมาก สวยงามที่สุดเลยพี่เอาเก้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าอินโดจีนจ้ะพี่สุดยอดครับเก้าร้อยบาทจ้ะพี่ นี่ครับนี่เป็นหลวงพ่อเงินครับพี่พิมพ์นิยม สวยงามมากเลี่ยมเงินนะครับเอาพันหกนะพี่ นี่สวยงามมากจ้ะพี่ นี่ครับสังกติขาดนี่ครับพี่ นี่ครับไม่มีมือรองเห็นไหมมีตาพระอินทร์เนี่ยครับ นี่พิมพ์ตาพระอินทร์นะพี่ พิมพ์นี้ก็เรียกว่าพิมพ์ เอ เลยพี่นี่ครับ อ่าพิมพ์ขี้ตาพิมพ์ เอ นะนี่ครับ นี่ครับตาพระอินทร์ พิมพ์ เอ นะพี่นะฮะถ้ามือรองนี่เป็นพิมพ์ บี นะปกติที่เขาจะ อ่าแยกพิมพ์นะพี่นะนี่ครับนี่ครับพี่เอาพันหกครับพี่สุดยอดสุดยอดเลยชิบะ สุดยอดชิพี่จ๋านี่ครับหนึ่งพันหกร้อยจ้ะพี่เลี่ยมเงินจ้ะหนึ่งพันหกร้อยจ้ะพี่ นี่ครับพี่ นี่ครับในหลวงครับพี่ในหลวงรัชกาลที่ห้า นี่ครับเงินเก่าๆนี่ครับพี่ นี่หนาๆเก่าๆพี่นี่ครับ นี่ครับหนึ่งพันบาทนะพี่นะหนึ่งพันบาทนะพี่นี่ครับเลี่ยมเงินนะพี่นะนี่ครับล็อกเก็ตเก่าๆเลยพี่นี่ครับใหญ่ๆเลยครับพี่เอาหนึ่งพันบาทจ้าหนึ่งพันบาทจ้ะพี่จ๋า นี่ลิงจับหลักนี่ครับพี่นี่ครับลิงจับหลัก ไม้เก่าๆเลยพี่นี่ครับ นี่ เอาหกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทโอ้นี่ครับมีตะกรุดฝังลงใต้ตูดด้วยครับเนี่ย นี่ครับพี่เอาหกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยหกร้อยบาทนะจ๊ะหกร้อยบาทนะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า หกนะครับพี่ไอ้หลวงพ่อกลวยจ้ะพี่จ๋าหลับสีพึ่งหลวงพ่อกลวยหลับใหญ่ นี่ครับพี่ โอ้นี่ครับพี่ นี่ครับข้างในก็จะมีนี่ครับพระเครื่องนะพี่มีปกโพนี่ครับพี่ นี่ครับน่าใช้มากครับมีแหวกม่านมีสมเด็จปกโพมีนางกวักมีกุมะมีอย่างเงี้ยครับพี่ นี่ครับนี่มีตาวัดนะพี่นะนี่ครับมีตาวัดด้วยครับวัดโคสิตารามเนี่ยครับพี่นี่ครับเอาเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋า มีมีพระปิดตาหลวงปู่โตครับพี่ นี่ สองนี่สองสองวัดนะพี่นะเนี่ยเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ นี่ครับพี่แล้วมีรูปถ่าย นี่ครับพี่ มีรูปถ่ายรูปถ่ายมีประหลอดนี่ครับพี่ นี่ครับพี่รูปถ่ายมีประหลอด แบบนี้ครับพี่ นี่ นี่ครับพี่ นี่ครับ ขอบหลังปิ้นๆเห็นไหม นี่ครับเจ็ดร้อยบาทเลยพี่ เจ็ดร้อยจ้ะพี่จ๋านี่ครับ สุดยอดนี่ครับพี่สวยงามมากจ้ะ พระปิดตาหลวงปู่โตครับพี่พร้อมซองครับพร้อมรูปถ่ายครับพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่ เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะ เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะน่าใช้มากๆอันนี้งาแกะครับพี่งาแกะครับสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกลวยครับงาแกะครับเอาเก้าร้อยบาท งาแกะครับพี่จานเต็มสูบเลยนะจานหลังยันมียันตุ๊กตาครับพี่นี่ครับ หลวงพ่อกลวยครับพี่งาแกะครับงาแกะสมเด็จแหวกม่านครับเอาเก้าร้อยบาทหลวงพ่อกลวยจ้า อันนี้อีกอันหนึ่งพี่ กลับยาหม่องนะลิงถือลูกท้อนี่พี่นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่จับสีพึ่งหลวงพ่อทาบนี่ครับนี่เอาเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ นี่ครับสีพึ่งสีเขียวนี่ครับหลวงพ่อทาบครับพี่เอาเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยบาทนะครับตัดสีพึ่งหลวงพ่อทาบจ้านี่ครับเอาเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่น่าใช้มากๆนะครับน่าใช้สุดๆเลยนะจ๊ะนี่ครับ นี่หลวงพ่อยอดเป็นหลวงพ่อหมอจ้ะพี่ นี่ครับพี่ นี่หลวงพ่อยอดเอาหกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทจ้ะพี่ หลวงพ่อยอดจะเอาหกร้อยหกร้อยบาทจ้ะพี่ โอ้โอแล้วก็มีถุงครับพี่นี่ครับ นี่ครับพี่พ่อกลวยนี่ครับ นี่ครับพี่ ถุงเรียกทรัพย์นะพี่นะนี่ครับถุงเรียกทรัพย์พี่นี่ครับถุงเงินถุงทองครับพี่ถุงเงินถุงทองครับพี่นี่ครับถุงเงินถุงทองถุงเรียกทรัพย์นะถุงดูดทรัพย์นี่ครับพี่นี่ครับนี่แต่ว่าหลวงพ่อกลวยครับพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ข้างในมีพระนะพี่นะเหมาเขาได้มาหลายถุงพี่ก็ได้มาก็ทยอยไลฟ์ อี พี ละถุงเนาะนะพี่เนาะ นี่ครับ บ้านหลังนี้ก็ชอบเก็บเครื่องรางครับพี่ อันนี้ครับในพระก็มีมีสมเด็จนะนี่ครับสมเด็จแหวกม่านพิมพ์ใหญ่ครับหลัง ด้านหลังเป็นนี่ครับ รูปเหมือนหลวงพ่อกลวยครับพี่นี่ครับหนึ่งชิ้นแล้วนะนี่ครับพี่นี่เป็นสิงห์ นี่ครับพี่เป็นสิงห์นี่ครับ นี่ครับพี่หลวงพ่อกลวยครับพี่ นี่ครับหนึ่งชิ้นแล้วนะพี่นี่ครับนี่เป็นสองเป็นชิ้นที่สองนะพี่นะนี่ครับพี่เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับนี่ครับแค่ถุงก็คุ้มแล้วพี่แค่ถุงก็คุ้มแล้วครับพี่เอาเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยบาทนะครับนี่ครับคุ้มสุดๆครับพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ มีพระชัยวัฒน์ นี่ชัยวัฒน์พี่ชัยวัฒน์ ชัยวัฒน์วัดสุทัศน์ครับพี่เก่าๆแบบนี้เลยพี่ก็ไหลทองเก่าๆแบบนี้เลย นี่พี่เนี่ย ชัยวัฒน์องค์จิ๋วเนี่ยฮะจิ๋วจะแจ๋วนี่ครับเอาหกร้อยพี่วัดสุทัศน์น่าใช้มากครับพี่นี่ครับ นี่ นี่ครับพี่เอาหกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยครับ นี่ครับหลวงพ่อไปรุ่นสองครับพี่มีโค้ดภาษาจีนนะนี่ครับ โค้ดอยู่ตรงนี้ครับภาษาจีน นี่ครับเอาหกร้อยบาทพี่หกร้อยหกร้อยบาทนะพี่นะ มีนี่ครับ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง เนื้อสำริดนี่ครับพี่ นี่ครับ เอาหกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยหกร้อยบาทพี่น่าใช้สุดๆเลยพี่น่าใช้มากหกร้อยบาทจ้าหกร้อยบาทนะพี่นะ พี่ชอบตรงไหนพี่ทักมานะครับพี่อันนี้พระพิฆเนศหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับเนี่ยครับ นี่ครับอันนี้สำริดนะพี่นะเนื้อสำริดเงินนะสวยๆแบบนี้เลยพี่นี่ครับ นี่ครับพี่เอาหกร้อยหกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทนะครับพี่หกร้อยนะครับพี่หกร้อยนะครับพี่นี่ครับ พิมพ์ขี้ตานี่ครับพี่ นี่ครับพิมพ์ขี้ตาครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสวยงามมากเนื้อเขียวอมเหลืองเนี่ยขี้ตาครับ นี่ครับ จีวรคว่ำ นี่น่าจะสี่ชายนะเนี่ยฮะสวยๆแบบนี้เลยพี่นี่ครับ เนื้อเขียวอมเหลืองเนี่ยครับพี่ นี่เอาหกร้อยนะพี่นะหกร้อย นี่ครับสวยงามมากเก่าแบบนี้เลยพี่ นี่ครับเบาประกบนี่ครับพี่เอาหกร้อยบาทจ้าหกร้อยบาทนะครับพี่ อันนี้เสือเหลียวหลังเนี่ยครับพี่กระดูกกำช้างแกะเห็นไหม นี่เสือเหลียวหลังหลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะพี่เนี่ย นี่ครับ นี่ครับเอาหกร้อยหกร้อยหกร้อยพี่นี่ครับหกร้อยจ้า อ่าเป็นกระดูกกำช้างนะ เหมือนกันนี่ครับเนี่ยประหลักขิกครับพี่หลวงพ่อโอด ประหลักขิกเนี่ยพี่นะฮะเอา น่ารักน่ารักเนี่ยห้อยกุญแจได้ครับเนี่ย นี่ครับ เอาหกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อย หกร้อยจ้ะพี่จ๋ากระดูกกำช้างนะพี่นะหกร้อยบาทจ้ะพี่ อันนี้พับปิดตาเก่าไม่รู้ที่แต่โคตรเก่าเลยพี่ หน้าสายใต้ครับจะไม่รู้ที่ไหนครับเนี่ย นี่ครับพี่ นี่โคตรเก่าเลยพี่นี่ครับ นี่เก่ามากเก่าจริงๆพี่เก่าเก่าโคตรเก่าเลยพี่ นี่ครับไม่รู้ที่พี่นี่ครับเอาหกร้อยหกร้อยบาทจ้ะไม่รู้ที่โคตรน่าใช้เลยจ้ะโคตรน่าใช้เลยนะพี่นะ นี่ครับ นี่ครับหมากทุยหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง นี่ครับพี่เอาหกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหกร้อยหกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหมากทุยหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังจ้า ตะกรุดหลวงพ่อเงินจ้ะพี่วัดบางคลานนี่ครับ ตะกรุดหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับพี่นี่ครับ ตะกรุดดอกใหญ่นะนี่ครับพี่ ถักเชือกเก่าๆเลยครับเอาหกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหกร้อยหกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยนะจ๊ะ อันนี้รูปหล่อหลวงพ่อไปลครับหลวงพ่อไปล นี่ เก่าๆแบบนี้เลยพี่ รูปหล่อหลวงพ่อไปองค์นี้ครับพี่ นี่ครับเอาหกร้อยนะพี่นะหกร้อยนะจ๊ะหกร้อยนะครับพี่หกร้อยหกร้อยจ้ะพี่ โอ้นี่ตุ๊กตาล้มลุกพี่นี่ครับ นี่ครับวัดอนงน่าใช้มากพระชัยวัดตุ๊กตาล้มลุกนี่วัดอนง ออกสำริดแล้วพี่ นี่ครับ นี่ฮะ สุดยอด นี่ครับพี่เอาหกร้อยหกร้อยน่าใช้สุดเลยองค์เนี้ยโคตรน่าใช้เลยพี่เอาหกร้อยหกร้อยจ้า นี่ครับ นี่ครับพี่โอ้โหว่าลงรักแปะทองในกุนี่ครับ พระซุ้มกอเลื่อมเก่าเลื่อมโบราณครับลงรักแปะทองในกุเลยพี่พิมพ์ใหญ่มีกระหนกสวยงามมากครับพี่เอาหกร้อยหกร้อยจ้ะพี่หกร้อยนะนี่น่าใช้มากจ้ะหกร้อยจ้ะพี่จ๋าหกร้อยจ้ะหกร้อยนะครับพี่ ครับนะครับมีสร้อยประคำครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง นะครับพี่นี่ครับ นี่ครับสร้อยปิดตานี่ครับ สร้อยปิดตาประคำพี่ไม่มีขาดเลยนะสวยๆเลยครับพี่สวยๆเลยเนี่ยครับ นี่ครับพี่ นี่ครับไม่มีขาดเลยพี่น่าใช้มากเก่าๆแบบนี้เลยพี่เนี่ยครับ นี่ครับพี่ เก่าๆแบบนี้เลยครับพี่นี่ครับเอานี่ครับพี่นี่ครับ เอาเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะน่าใช้มากน่าใช้มากครับพี่เจ็ดร้อยบาทจ้าเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋า แล้วก็มีครับพี่ลูกมงคลเลยครับ นี่ครับพี่นี่สร้อยของท่อมพี่ นี่ครับลูกปัดหินสีของท่อมนี่ครับเอาหนึ่งพันบาทนะหนึ่งพันบาทนะพี่นะพี่ดูครับสวยๆแบบนี้เลยพี่เจ้าของเดิมเขาร้อยมาแบบนี้เลยครับขึ้นขอได้เลยนะพี่นะนี่ครับ นี่ครับเอาหนึ่งพันบาทนะครับพี่หนึ่งพันบาทนะครับพี่พี่ชอบองค์ไหนพี่ทักมานะครับ อี พี นี้กราบสวัสดีครับ